ดูขอบเขตการทำงานก่อนแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือจัดทำรายละเอียดนะครับสำหรับก่อสร้างพร้อมตรวจสอบรวมถึงมาตรฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ข้อ สอง วิเคราะห์และออกแบบทางด้านวิศวกรรมโครงสร้างนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นการออกแบบในขั้นตอนการติดตั้งนะครับ สามนะครับเราก็สร้างแบบจำลอง Finite Element นะครับของอาคารโครงสร้างเหล็กนะครับ เพื่อสรุปการวิเคราะห์ในแต่ละ stage นะครับ ข้อ สี่ ก็วางแผนเรื่องการติดตั้งนะครับ ห้า ก็ตรวจสอบนะครับ การควบคุมคุณภาพของการติดตั้งรวมถึงการยกนะครับ หก ก็ประสานงานระหว่างที่ปรึกษานะครับ แล้วก็ทางผู้รับเหมาทาง owner นะครับ แล้วก็ตัวแทนเจ้าของโครงการนะครับ มาดูปัญหาก่อนนะครับที่ที่ที่เราเจอนะครับ ก็คือว่าแบบที่เราได้มาเนี่ย เนื่องจากเนื่องจากมันเป็นทรงรีนะมันก็จะโค้งเป็นเป็น rib นะครับ ก็แบบที่ได้มาในทางผู้รับเหมาที่ทำตัว support เนี่ยทาง Powerline เขาได้แบบมาก็จะเป็นแบบที่สองมิติ แล้วก็ตัดมาแค่สองระนาบนะครับ ทีนี้เนี่ยเรื่องความแม่นยำของ geometry ในการทำ support เนี่ยมันก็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 ยากมาก เพราะว่าอาคารนี้สูงจากพื้นเนี่ยประมาณ สี่สิบกว่าเมตรนะครับ ทีนี้เนี่ยเรื่องค่าพิกัดเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากนะครับ ทีนี้เอ่อมันก็ต้องมีการตรวจสอบในลักษณะที่เป็นสามมิติเนี่ยซึ่งซึ่งที่จะให้ค่าเอ่อ geometry ที่แม่นยำนะครับ ซึ่งน่าจะดีกว่านะครับ ทีนี้มันก็เลยต้องมีการวางแผนก่อน ทีนี้แนวแนวคิดอย่างแรกของเราเลยนะครับ ก็คือว่าโอเคละถ้าเราได้เราได้ข้อมูลมาเนี่ย เราจะต้องโมเดลโครงสร้างเนี่ยที่เป็น rib จริง ๆ เลยนะครับ แล้วก็อย่างแรกเลยเราต้องหาพิกัดก่อนว่าตัว support เนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนของโครงสร้างบ้างนะครับ ซึ่งซึ่งปรากฏว่าพอเราพอเราโมเดล ทรี ดี จริง ๆ แล้วเนี่ยเอาไป combine กับตัวโครงสร้างของอาคารแล้วเนี่ย เราก็พบว่าจุด support เนี่ยมันไม่ได้เรียงเป็นเส้นตรงนะครับ support มันก็จะโค้งตามตัว rib นะครับ เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะครับ ซึ่งก็เป็นอย่างที่เราคิดทีนี้เนี่ยเอ่อเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยอย่างนี้แล้วเนี่ยเราคงต้องเอาเทคโนโลยี BIM มาช่วยในการทำงานแล้วแหละนะครับ เราก็เลยเลือกแผนวิธีการทำงานเนี่ยด้วยโปรแกรมที่รองรับการ Export เอาโครงสร้างก่อนนะโปรแกรมที่สาสามารถรองรับการ Import Export จากเอ่อ ดี เอ็กซ์ เอฟ ก่อนนะครับ เพราะว่าทางสถาปนิกเนี่ยเขาจะมีโมเดลที่เป็น SketchUp ให้ตอนนั้นนะครับ ทีนี้เราก็เลือกดูว่าเอ๊ะเราจะใช้อะไรดีนะครับ เราก็เลือกโปรแกรมที่สามารถ import ดี เอ็กซ์ เอฟ ได้และ export ดี เอ็กซ์ เอฟ ได้ แล้วก็ convert กลับมาทำงานที่ SketchUp เหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณว่า ประมาณว่าเอ่อ อันนี้จะเป็นในส่วนของการดีไซน์ตอนแรกครับ conceptual นะครับยังไม่ยังนี้ยังไม่ detail เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราต้องทำ method ทำขั้นตอนการทำงานเนี่ยเพื่อไปนำเสนอทาง consult กับทาง owner แล้วก็ทางผู้รับเหมาก่อนนะผู้รับเหมาผู้รับเหมาหลักนะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูเรื่องการวิเคราะห์นะครับ ก็ เอ่อพอเราเลือกเลือกเอ่อการจำลองเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะ มาพิจารณาเรื่อง เอ่อโครงสร้างค้ำยันชั่วคราวนะครับ หรือ temporary support เนี่ยว่าเราจะเลือกแบบไหน ปกติทรงโดมเนี่ยมันก็จะมีได้อยู่ประมาณ สอง แบบก็คือมันต้องวางแผนตั้งเสาตรงกลางนะครับ แล้วก็ทำเป็น tower ขึ้นไปแล้วก็ไปรับตัว compression ring นะครับ แต่ทีนี้ตัวโครงสร้างตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีเสาที่รองรับตัวนี้นะครับ เราก็เลยต้องเลือกอีกวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีในรายละเอียดนะครับ อย่างที่สองถัดไปก็คือการนำแบบจำลองนะครับ เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ย ผมผมขอเรียกง่ายๆว่าเป็นเป็นระบบ BIM แล้วกันนะครับ เพราะเพราะถ้าเป็นภาษาไทยมันจะยาวนะครับ เราสามารถเอาตัวเนี้ยตัวเดียวเลยกันเลยกับที่เราคำนวณเนี่ย export มาเป็น เอ่อเป็นวิดีโอเพื่อทำ method statement ให้ให้ทาง owner เข้าใจนะครับ สุดท้ายนะครับก็เราก็นำโมเดลตัวนี้เนี่ยเนี่ยตัวนี้คือคือสำคัญมากก็คือเอามาทำค่า coordinate นะครับพอเราได้ค่า coordinate เนี่ยถ้าในระบบ BIM เนี่ยเราจะเรียกว่าเอ่อ level of geometry นะครับ ได้ geometry ที่แม่นยำเสร็จแล้วปุ๊บเราค่อยไป detail นะครับ ก็ไป detail ที่เอ่อต้องบอกว่า ตัวนี้เราใช้หลายโปรแกรมเหมือนกันนะครับ สุดท้ายก็เอามาสรุปนะครับทำเป็นดูพฤติกรรมของมันในแต่ละขั้นตอนของการติดตั้งนะครับ ทีนี้มาดู มาดูเรื่องการศึกษารายละเอียดนะครับ ที่ผมบอกว่ามันมีข้อจำกัดในการทำงานนะครับ ก็คือว่า เออเรามีเครนเนี่ยให้ทางผู้รับเหมาหลักเนี่ยเขามีเครนให้อยู่เท่านี้นะครับ แต่ว่าตัวตัว rib ของตัวโดมเนี่ยค่อนข้างยาวนะครับ ยาวสุดน่าจะประมาณ ชิ้นละที่เรายกขึ้นเนี่ยยี่สิบกว่าเมตรได้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดในการยกนะครับ ถ้าถ้าเรายกด้วยชิ้นสั้น ๆ เนี่ย มันก็จะมีจุดต่อเยอะ แล้วซึ่งการไปต่อกลางอากาศเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบาก ทีนี้เราเลยพิจารณาว่ายังไงเนี่ยเราต้องยกหนึ่ง rib เนี่ย หนึ่ง rib คือหนึ่งกีบนะครับหนึ่ง rib หนึ่งกีบให้ได้แล้วจะจะยกยังไงไม่ให้มันแกว่งนะครับ อันนี้ก็ อยู่ในการเตรียมงานนะครับ ก็วางแผนไอ้เรื่องการยกเนี่ย ยากกว่าตอนคำนวณอีกนะครับ ต้องบอกอย่างนั้นนะครับ การนำข้อมูลตัวนี้เอ่อต้องบอกว่า ตัวนี้เนี่ยเอ่อผม ผมทำร่วมกันกับอาจารย์ชายนะครับ แสงสวัยนะครับ ซึ่งแกจะมีประสบการณ์เรื่องการทำโดมนะครับ เราเลยเลือกว่าเอ่อโอเคแหละ import ตัว geometry เข้ามาเนี่ยเรามีเป็น ดี เอ็กซ์ เอฟ เราเลยเลือกใช้โปรแกรมก็คือ Midas Gen นะครับณตอนนั้นซึ่ง Midas Gen ก็สามารถ export ตัว โปรแกรมออกไปเป็น geometry แบบนี้ได้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถ import เข้าไปใน SketchUp แล้วก็เอาไปรวมกันกับตัวโมเดลโครงสร้างอาคารที่ทางสถาปนิกเขาให้มาได้นะครับ อันนี้ก็พอเราได้ geometry ปุ๊บ แล้วก็ได้ existing เนี่ยเราก็มาวางแผนว่าตัว temporary support ของเราเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไง อย่างที่บอกนะครับก็คือว่า temporary support ตัว ปกติเนี่ยเราจะทำตรงกลางก็คือให้มันค้ำตัว compression ring ตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้คือไม่มีนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนแผน ทำ geometry แบบใหม่นะครับ ในการคำนวณเนี่ยเราคำนวณนะครับก็คือเอ่อคำนวณตอนการยก compression ring นะครับแล้วก็คำนวณจุดยกนะครับ การยก rib นะครับกลีบของตัวตัวโดมเนี่ยจะยกยังไงจะต้องดึงสลิงยังไงเห็นไหมต้องมีดึงไม่ให้แกว่งนะครับ พอเราได้ทุกชิ้นครบแล้วเนี่ย ในการวางแผน stage ถัดไปก็คือเอ่อเราคำนวณเสร็จปุ๊บด้วย Midas Gen นะครับ ก็ส่งไปที่โปรแกรมทำแบบนะครับ โดยที่โปรแกรมทำแบบเนี่ยหลักๆเนี่ยเราใช้ตัว Tekla Structure นะครับ แต่ว่าเอ่อทางเจ้าของขอไม่ให้เปิดเผยตัว drawing นะครับแล้วผมก็เลยไม่มีนะครับ จะมีให้แค่ดูเป็น ทรี ดี ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ตัว Tekla Structure เนี่ยเราสามารถเอาไปทำ detailing ได้นะครับ รวมถึงรอยเชื่อมจุดต่ออะไรทั้งหมดเลยเนี่ย แต่ว่าตอนที่เราไป present ลูกค้าเนี่ยเราใช้ Tekla เนี่ยส่งไปที่ SketchUp นะครับ แล้วก็ส่งไปให้ลูกค้าหมุนดูนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเราได้เราได้ SketchUp เนี่ยผมก็ใช้ SketchUp เนี่ยมาจัดแต่งองค์ประกอบนะครับ แล้วก็จัดทำจัดทำขั้นตอนในการทำงานนะครับ มาดูขั้นตอนการทำงานนะครับ ก็จะมีหลักๆก็คือการเตรียมงานนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว compression ring นะครับ หรือที่เราเรียกว่า center core นะครับ แต่ปกติเราจะเรียก compression ring เพราะว่าถ้ามันทำงาน full system เนี่ย มันจะเป็นตัวที่รับแรงอัดนะครับ แต่ว่าในกรณีของเคสนี้เนี่ย ตอนที่ติดตั้งเนี่ย มันกลายเป็นว่าตัว compression ring ตัวนี้รับ tension นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันรับยังไง นะครับ ก็มีการตรวจสอบนะครับ ก็ตรวจสอบจุดยกนะครับว่าเราจะยกตรงไหนนะเราจะต้องทำ temporary ยกอย่างไร แล้วก็ยกปุ๊บเนี่ยจะต้องใช้น้ำหนักเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็มีการคำนวณก็ทั่วไปนะครับ ไม่ไม่ได้มี ชิ้นนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับก็คือเรามีเครนให้แค่สามตัวแล้วเครนก็จะบอกว่าเราสามารถใช้ตรงไหนได้บ้างนะครับเอ่อใช้ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับอ่าตัวนี้ตัวที่บอกว่ายากนะครับก็คือเราก็พยายาม เราก็พยายามเลือกเอ่อ ตัว rib นะครับโดยโดยเลือกที่ตัวตัวใหญ่ที่สุดก่อนนะครับ เอามาคิดก็คือว่าจะมีจุดยกกี่จุดนะครับเราก็ต้องมีตัว rod เนี่ยดึงไม่ให้ rib มันกว้างออกไปนะครับไม่ให้มันไม่ให้มันเสียรูปนะครับ แล้วก็ตอนที่ยกเนี่ยก็จะมีการพยุงด้านข้างด้วยอีกหลายหลายหลายเส้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าใช้คนดึงประคองนะครับ จากเครนเนี่ยจะมีสองจุดนะครับ ตัวนี้ rib rib เล็ก ๆ ก็อันนี้ก็ไม่ยากนะครับแล้วก็เอาจริงๆก็คือเราก็คำนวณทุกชิ้นนะครับ อ่าแล้วก็เนี่ยก็คือพิจารณาจุดยกนะครับ ก็ ตอนแรกๆเนี่ยต้องบอกว่าไม่สามารถพิจารณาจุดยกที่เหมาะสมได้นะครับ ก็ ก็ต้องหาวิธีนะครับ โดยโดยโดยที่ไม่ตัดแบ่งอย่างที่บอกเพราะตัดตัดตัดแบ่งปุ๊บเนี่ย มันก็น่าจะติดตั้งยากในระดับหนึ่งนะครับ อ่า ทีนี้เราก็เลยเนี่ยครับพอมาคิดละเอียดนะครับ ก็คือเราก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับมียกสองจุดนะครับ แล้วก็ดูค่ายกเนี่ยต้องไม่เกินที่เครนเรายกได้นะครับ แล้วก็ดู deflection ด้วยนะครับ ว่าเกินที่กำหนดหรือเปล่านะครับ แล้วก็คำนวณหลอดว่าหลอดจะต้องขนาดเท่าไหร่นะครับ เพื่อใช้ในการยกนะครับ อันนี้ก็พิจารณาจุดยกทั่วไปนะครับ แบบไม่ตัดแบ่งนะครับ ก็มีหลายเคสที่เราเลือกนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลตำแหน่งเครนที่เรามีนะครับ อย่างที่บอกว่าเรามีข้อจำกัด ก็หลักๆก็จะใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดยึดที่ support นะครับ ก็ ตัวนี้เราก็พบ พบบางจุดนะครับ ที่ตอนที่เราคำนวณทั้งองค์อาคารเนี่ยพอมัน full system มันทำงานเนี่ย ตัวตัว โบตัวนี้เนี่ยมันก็ก็จะใช้ในขนาดหนึ่งนะครับ แล้วเราพบว่าตอนที่ติดตั้งเนี่ยตอนที่มันยัง unbalance เนี่ย เอ่อโบเนี่ยอาจจะรับรับได้ไม่พอนะครับ แต่มันก็ยังไม่เกิน safety factor นะครับ แต่ว่าเพื่อความสบายใจก็ทางผู้รับเหมาเขาก็ยินดีที่จะเพิ่มขนาดให้มันเพียงพอกับการทำงานตอนที่ติดตั้งนะครับ ก็ขึ้นขึ้นเหล็กไปอีกขึ้นขนาดไปอีก step หนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องการเตรียมชิ้นงานนะครับ การประกอบ subtruss นะครับ ว่าเราวางแผนยังไงนะครับ ทีนี้เราก็ตั้งชื่อตั้งชื่อไอ้ตัวตัว rib ผมขอเรียกว่า rib นะครับ ไอ้ main rib เนี่ยเราก็จะตั้งตั้งมันมาอย่างนี้ก่อน โดยที่ผมเลือกก็คือเราจะจับคู่กันก็คือเราต้อง balance มันระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาก่อนนะครับ โดยที่ผมเลือกเอาตัว main ที่เราจะขึ้นก่อนเนี่ย ผมจะเลือกตัวที่เป็นตัวสั้นที่สุดนะครับ เพราะตัวสั้นที่สุดมันก็จะรับแรงได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าตัวที่ตรงกันข้ามตัวที่สั้นที่สุดก็เป็นตัวยาวที่สุดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเป็นคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ ทีนี้มาดูเรื่อง temporary support ครับ เนื่องจาก เนื่องจากเราไม่ได้มีการวางแผนที่จะมีตัว temporary support มารับ center core นะครับ เราก็เลยต้องใช้ ตัว temporary ที่ถ่ายลงเสาที่มีอยู่นะครับ ก็จะเป็นเสาโครงสร้างของอาคารนี้ครับ ซึ่งเราก็ขอยืมมาใช้ก่อนนะครับ ก็ตั้งแพลตฟอร์ม ทั้งแพลตฟอร์มแล้วก็วางโครงเหล็กชุดนี้ลงไปนะครับ